แอนิเมชัน วี เอส Minecraft ลาลาลาวันนี้ก็อากาศดีเหมือนกันนะเนี่ย อืม เอ๊ะ เดี๋ยวนี่มันอะไรนะ เอ้ย เออน่าแปลกใจดีฮะ อืม อืมชิบเฮ้ย ฮะ มันสามารถวางบล็อกได้ เปลี่ยนบล็อกได้ด้วยเหรอ อืม อย่างนี้โคตรแจ๋วเลยสร้างบ้านเลยฮะ สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้านแบบรวดเร็ว
โอ้เพื่อนนายสร้างอะไรวะเนี่ย
speedrun วางวางบันไดตรงนี้วางเตียงวางนี่วาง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 อะไรวะอะไรวะ
โอ้ โคตรแปลกใจเลย โอ้สีเหลืองมาหมด
เออดูนี่สิ
เออ อืมนี่มันคืออะไรอ่ะ
อืม เออดูนี่นะ
เออดูนี่นะ
ตรงนี้มันสามารถนี่
เฮ้ สามารถว้าว
นี่นะ
โอ้โห สุดยอดเลย
ลองเอาไปดูเอาไปดู
ขอลองดูหน่อย เออ นี่ โอ้แล้วก็วางบล็อกเฮ้ยโคตรแจ๋วเลยอะฮะ
อืม อืมใช่เลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ โอ้โห ง่วงนอนเดี๋ยวต้องทุบบล็อกนี่อุ้ย เฮ้ยยยโอเคฉันทุบออกได้แล้ว เออ เฮ้ย เออนี่แหละอืออืออือ ทุบต่ออือ แล้วก็ทุบ เอ๊ะเดี๋ยวฉันเหมือนเคยเห็นนะ ลองครับดูสิ นี่ไง นี่ไง pickaxe ขุดขุดขุด เย้
เพื่อนมาดูดิสิ
ได้มาเป็นอันนี้เฮ้ยเพื่อนเอาเอาไปไหนไปไหน
เพื่อนเอา โอ้นี่ไง
โอ้ยเจอ โอ้ดีมาก
โอ้นี่มันคือกังหันลมอะนะเท่ไหมล่ะเท่ไหมเท่ไหมได้เวลาเท่ไหมเหรอ
อืม ดีมากดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสินี่นี่นี่ปลูกผักปลูกผักแล้วก็ตึ๊ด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 แล้วก็นี่แล้วก็นี่นี่เออเฮ้ย แต่ฉันอยาก แล้วก็นี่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 เอาไปดิ
เอาเอา
เดี๋ยวก่อนสิเฮ้อแล้วก็นี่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 ได้เวลาสร้างแสงอาทิตย์สุดดี ว้าว นี่นี่เปลี่ยนสีได้ด้วย
สีได้ด้วย อืมเขาทำอะไรกันเนาะเอออะไรวะเนี่ยเออ
โอ้เท่มากเลยเท่มากเลยเท่มากเท่มาก
โอ้ อะไรวะ ฮึบ โอ้ว่าไงเพื่อน
โอ้ว่างเลยสีแดง
โอ้ว่าไงสีเหลือง
นี่มาเอาบล็อกฉันสิ
โอ้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
นายเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเป็นไรเหรอเออเอออย่าอย่าอย่าต่อยฉันนะ เดี๋ยวนายนายนายเป็นไรเหรอ เออเพื่อนเป็นไรอ่ะ โอ้เฮ้ยเฮ้ยช่วยฉันด้วยเฮ้ยโยไว้ เฮ้ยไม่นะมันโยนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วฉันออกไงอ่ะเอ้ย เอ้ย เอ้ยช่วยฉันด้วย ช่วยเอ้ยรอกันฉันก่อนสิ รอฉันก่อนฉันออกไม่ได้มาแล้วพระเอกย่อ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 
มาแล้ว เฮ้ย
โอเค
ขอบคุณมาก
เอานี่ไปโอ้ ขุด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  ตุ๊ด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 ได้ pickaxe เอ่อ เอ่ออันนั้นมาแล้วเออแต่นายไปขุดอันนั้นแล้วกันเอามา โอเคทำ pickaxe เหล็ก นายไปขุด diamond ตรงนู้นเลยนะทำไมมันขุดไม่ได้วะมันต้องใช้อันนี้เว้ยโง่ อ้าว
ด่าฉันโง่
เออเย่เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยโถยเอาไปเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเคครับอันนี้แล้ว
โอ้ กูนี่มันชุดชุดก็
ครับอันนี้ แล้วก็อันนี้
กางเกงด้วย
แล้วก็เออรองเท้าอันนี้เอา
โอ้จะเร็วกันไปแล้วโอ้ยเอา เอาใส่ไม่ได้ด้วยเอา
ใส่ไม่ได้ด้วยเออไม่ใช่หมวกเพชร
โย่
โอเค เอา ไปเอาเพชรมาคุณ
โอ้ ซับซาบครับคุณน่ะ
มาแล้วมาแบบบินเอานี่ไป
มาแบบบินจ้ะ โอ้โห
เยอะจังวะ
วัด
โอเค เออฉันต้องคราฟเยอะๆนี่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 
โอ้โห
ตาตาตา
เพียบเลยอ่ะ
นี่นี่ โอ้เอานี่ไปอะไรอีกวะเนี่ยเออโอเค
โอ้อะไร
ครับเป็นธนู ต้องมีลูกกระสุนด้วยนะถ้างั้นใช้ไม่ได้ โอ้เธอ
โอ้รองเท้าอะไรวะเนี่ย
เออ โอเคโอเค
โอ้
ของขยะน่าจะใช้ได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะเพียบเลยชื่อธนูแอง
เพียบเลยอ่ะโอ้โห เออ โอ้ธนู ที่
โอ้ไปตรงไป
ดาบ นี่แน่โอ้ชัว
โอ้โห เฮ้ยดาบ ได้เวลาไปกันแล้วล่ะ ช่วยสีแดง ได้เวลากันแล้วล่ะ ช่วยสีแดง โอเค เข้ามาในนี้อึบโอเค เข้าไป เฮ้ย อ้าวไม่มีตัวอะไรเลย เอ้ามันหายไปไหนหมดล่ะ อืม เฮ้ยตัวอะไรน่ะ เฮ้ย นี่นะ มาเฮ้ยเฮ้ยเพียบเลย ฉันผู้นำอย่างสีส้มนะจัดการแล้วโยว่าโยชั่ว นี่แน่หัวสมองแกตายแล้วจัดการมันเองจ้า
สี่เหลี่ยม
ฉันคือนักธนูยิงธนู
นี่นะโอ้
เดี๋ยวแห่งผลไม้
ตายซะเอ้ยอ่ะ
อืมโอเคลอง เออขึ้น ขึ้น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 
ไอ้ซอมบี้กองงอกง่อย
เอ้ย
โอ้มาเพียบเลยอ่ะ
ในนี้มีอะไรวะ โอ้นี่มันกอง spawn monster สีส้มจัดการแล้ว มันมาเรื่อยๆเลยเอ้ยต้องทำไงวะเนี่ยมาเรื่อยๆเอ้ย
ลองขุดดู
โอ้ ได้ผลวะ เย้ เดี๋ยวพวกเราไปทางนู้นนะ
ฮะ
โอเค
โอ้ยโอ้โอ้อ้าวโอ้โอ้โอ้ยเอ้ย โอ้เอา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 
บาเรียเวอร์ชันเด่น เออ เฮ้ยรอดสักทีมีดินและดีมากจะทำไงโอ้
เฮ้ยฉันรู้แล้ว
dispenser วางตรงนี้เออชึบหมุนไปทางนั้นแล้วก็ติใครไม่ลูกธนู นี่ใส่ในนี้ตู้จิ้วจิ้ว โอ้โหเยอะเลย โอ้ฉันกดมือแน่นี่โอ้จะได้ได้ ใส่เข้ามาเยอะๆใส่เข้ามาเยอะๆนี่เยอะๆอย่างสีเหลืองก็ต้องมีบทนะเนาะเทียนที่ปุ๊บเนี่ยเซโล
ฉัน
ระเบิด
ได้เวลาระเบิดแล้วสิ เออ ลงไป
ฮะ
หายซะ
อ้าพวกเราไม่รอดนะ เอ